สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลินค่ะ
อุ๊ค่ะ
และพบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะกับทีม
ใช่ค่ะ
เอส เอ็ม แอล NPA New Normal เลือกทรัพย์ถูกใจเลือกกรุงไทย NPA ค่ะ และนี่นะคะทางสำนักงานเขตสามยอดค่ะ ได้คัดเลือกทรัพย์ของธนาคารกรุงไทย เช่นเคยค่ะ เป็นแปลงที่แบบโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเลือกนอกจากความโดดเด่นของทำเลแล้วนะคะ วิวบรรยากาศบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมต้องชอบใช่ค่ะ
ดีมากๆ ใช่ค่ะค่ะ และในวันนี้นะคะเราอยู่กันที่คอนโดลุมพินีริเวอร์ไซด์พระรามสามนะคะ ซึ่งในส่วนของตัวห้องที่เราจะพาไปเยี่ยมชมในวันนี้นะคะ จะอยู่ในอาคาร A ชั้นสี่นะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือห้องที่ลินพาคุณผู้ชมนะคะมารับชมกันนะคะ มีพื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะคะ จะเห็นได้ว่ามีการจัดสัดส่วนวางพื้นที่ได้แบบว่าดูแบบเรียบร้อยสะอาดตามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีห้องอะไรบ้าง ตรงบริเวณนี้จะเป็นโถงนะคะ ใช้สำหรับนั่งเล่นได้นะคะ วางทีวีโซฟาได้หมดนะคะ เข้าไปด้านในจะเป็นห้องนอน โอ้โห ห้องนอนเนี่ยมีการบิว
ตู้เสื้อผ้านะคะ
ตู้เสื้อผ้า
สะดวกสบายมากๆเลยพร้อมใช้งานด้วยนะคะ
ใช่
ในส่วนของตู้เสื้อผ้าทางด้านนี้เนาะ
นะคะแล้วมองแบบไปด้านนอกก็จะเห็นวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ลมเย็นมาก
สวยงามมากๆค่ะ ปลอดโปร่งด้วย ถือว่าจัดสรรพื้นที่ได้อย่างดีเลยนะคะน้องลินเนาะ
ๆ ใช่แล้ว
และในส่วนของห้องน้ำและโซนห้องครัวนะคะน้องลินสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ถูกแยกออกเป็นสัดส่วนเช่นเดียวกันค่ะ มีประตูกระจกบานเลื่อนนะคะ
อืม
สะดวกมากเลย เชิญทางนี้เลยค่ะ ด้านในนะคะก็จะประกอบไปด้วยซิงค์ล้างจานนะคะ ตู้ built-in นะคะ ซึ่งสามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ถูกแยกออกมาเป็นสัดส่วนเช่นเดียวกันนะคะ อุปกรณ์สุขภัณฑ์ทั้งหมดยังสามารถใช้การได้ตามปกติเลยค่ะนะคะ ถือว่าห้องนี้ครบครันจริงๆค่ะ
นี่แล้วก็มีมุมวิวแบบตู้รองเท้าเนาะ แล้วก็แบบสามารถข้างบนวางแบบของ
ค่ะ
เก็บแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
built-in ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติใช่ไหมคะน้องลินนะคะ
ได้หมด ใช่ค่ะใช่
ยังสวยงามนะคะ ยังสามารถใช้งานได้อย่างดีเลยค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่ว่าเด็ดแล้วเราเจอสิ่งที่แบบอลังการสำหรับโครงการที่นี่นะคะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวลินจะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือสระว่ายน้ำนะคะที่แบบกว้างมากๆเลยนะคะสามารถจะเป็นมุมครอบครัวที่แบบมาพักผ่อนได้เลยนะคะนอกจากสระว่ายน้ำแล้วนะคะก็จะมีมุมแบบไว้สำหรับวิ่งออกกำลังกายได้ด้วยนะคะอีกทั้งตรงนี้เลยค่ะเด็ดมากคือพื้นที่วิวของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะคุณผู้ชมก็สามารถจะรับชมลมแบบได้เป็นอย่างดีเลยค่ะบรรยากาศน่าพักผ่อนมากๆค่ะ
และหากท่านผู้ชมสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเขตสามยอดนะคะ ธนาคารกรุงไทยสาขาใกล้บ้านได้ทุกสาขาเลยค่ะ หรือจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เค ที บี NPA นะคะ หรืออีกหนึ่งช่องทางคือสามารถโทรติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วในวันนี้นะคะในส่วนของอู้เองและก็น้องลินนะคะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะที่สนใจโทรกันเข้ามาเยอะๆได้เลยค่ะ
อย่าลืมโทรกันเข้ามานะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ